ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมก็จะพามา สำรวจหมายตกปลากดนะครับผมเป็นหมายใกล้บ้านนะครับ ก็ได้ข่าวว่ามีปลากดนะครับแต่ตอนนี้น้ำ เบาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาลุ้นกันดูนะครับตอนเย็นๆหลังเลิกงานนะฮะ ก็คงมาเทสเฉยๆนะคงอยู่ไม่นานนะวันนี้ โอเคผมตอนนี้ก็ ปั้นเหยื่อเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองเทสกันดูนะครับ ถ้ามีตัวก็ใกล้ๆบ้านก็คงมาบ่อยๆนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวลุยกันเลยนะครับ ก็วันนี้ก็เบ็ดมาคันเดียวก็จะนั่งถือเลยนะฮะ โดนนะครับท่านผู้ชม ปลาอะไรครับโอ้โห ปลากดนะครับผมท่านผู้ชม ปลากดเหลืองนะโอ้โหไซส์สวยเลยนะ โอ้ มาแล้วนะครับมีตัวนะ โอเคนะเดี๋ยวลุ้นกันต่อนะครับ รีบจัดนะครีมเคิร์มไม่ได้เอามาเลยนะวันนี้โอเคครับผม เดี๋ยวปลดเบ็ดก่อนนะฮะ สำหรับวันแรกนี้ก็ มัดอุปกรณ์มาชุดเดียวนะครับ ก็เมื่อกี้ปลาตัวที่สองดึงลงหินนะครับขาดไปทั้งชุดทั้งตะกั่วเลยนะฮะ ก็ วันนี้ก็คงได้แค่ตัวเดียวนะครับเดี๋ยว วันหน้าเดี๋ยวผมมาซ้ำใหม่นะฮะ โอเคครับวันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนครับ ลอง
พี่แมวของไปเลยเหรอ
เดี๋ยวขึ้นมาปลดปลาด้านบนถ้าได้นะมันไม่ค่อยได้หรอก ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาลุ้นกันวันที่สองนะฮะ เป็นยังไงจะได้ตัวหรือเปล่านะวันนี้ก็เตรียมชุดใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ นั่งลุ้นกันเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้มาตก2 วันจะได้กับข้าวหรือเปล่านะฮะ มาแล้วนะครับท่านผู้ชม ปลากดครับ ของวันที่2นะฮะตัว แรกของวันที่2นะครับ ก็ ไซส์ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ โอเคครับผม กว่าจะมาได้ก็ <laughs> ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวแกะปลาก่อนนะฮะ นี่นะปลากด คลองธรรมชาตินะครับ ก็วันนี้ก็เตรียมครีมมาแล้วนะครับ เมื่อวานไม่ได้เตรียมครีมมานะฮะ เดี๋ยวนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ ปลากดนะครับ ตัวนี้ก็ ไซส์สวยนะครับรวมกับ ตัวเมื่อวานนี้คงได้ต้มแน่นอนนะตัวนี้โอเคครับผม ก็โอเคนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับผมที่ผมมา ตกปลากดนะครับ2วันนะครับ <laughs> ก็เจอปลากด2ตัวนะครับตอนเย็นๆครับ ก็ตอนนี้ก็เวลา 2 ทุ่มนิดๆแล้วนะฮะ ก็ต้องกลับบ้านแล้วนะฮะ ปลาก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับวันนี้ โอเคครับผมก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาซ้ำหมายนี้ให้ดูอีกทีนะฮะ โอเคครับขอตัวกลับบ้านก่อนนะฮะ